สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปการทำนายไพ่ในแบบฉบับแม่หมอ TAROT DeeDee กันอีกแล้วนะคะ แต่วันนี้เป็นพิเศษจริงๆนะคะ ไม่ใช่แรนดอมเนาะวันนี้แม่หมอก็ห่างหายจากการทำคลิปเกี่ยวกับราศีไปนานเลยนะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะทำคลิปนะคะ อ่า ดินน้ำลมไฟนะคะ ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุดิน ธาตุไฟนะคะ ในเกี่ยวกับความรักในวันนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าดวงความรักของชาวธาตุดินนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้าง ไปดูกันเลยนะคะ แม่หมอก็จะเปิดมาสิบใบนะคะ แล้วก็ เปิดสิบใบแล้วก็จะเปิดอ่าไพ่ขยายความด้วยนะคะ เพิ่มอีก สัก สี่ห้าใบอะไรอย่างนี้นะคะอ่ะเรามาดูกันเลยนะคะว่า ดวงรักของชาวธาตุดินพฤษภกันและมังกรเป็นเยี่ยงไรกันในช่วงนี้นะคะ พฤษภนะคะ ราศีพฤษภราศีราศีกันนะคะ ราศีมังกร อ่าเราไปเลยไปดูกันเลยค่ะ ใบแรกนะคะ ใบแรกอะไรเอ่ยสามสี่ถ้วย โอ้โห เธอเป็นคนที่แบบว่าเลือกเยอะเลือกมากนะคะ ที่ที่ที่อย่างนี้เพราะใช่อะไร เป็นคนที่มีความเป็น อะไรนะ perfectional เหมือนกันนะ perfect อะไรอะ perfectional แบบว่าหมายความว่า perfect อะนะ ก็เป็นคนที่เลือกเยอะเลือกมากก็จริง แต่คุณเลือกสิ่งที่ดีให้ตัวเองเท่านั้นนะไพ่ใบแรกนะคะ four of four of four of wands เอ้ย four of cups นะคะ ใบที่สองค่ะหนึ่งถ้วย โอ้โห ราชินีถ้วยหนึ่งถ้วยนะคะ ก็คือโอกาสมาแล้วโอกาสต่างๆที่คุณจะได้รับนะคะ อ่าหนึ่งถ้วย ว้าวไพ่แห่งความรักค่ะเนื้อคู่เนาะพบรักแท้ที่ถูกใจใช่เลยจริงๆนะไพ่ใบนี้ออกมานะคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ครองคู่ครองรักกับคนที่คุณรักเขาและเขาก็รักคุณนะคะ นี่เลยโอ้โหไพ่นางฟ้าเทวดามาแล้วนะคะ ยังไม่ครบสิบใบแล้วค่ะแม่หมอ เอาไปสิบใบ นี่อะไร Devil โอ้โห นี่รักกันมากรักกันแบบว่าดูดดื่มปานจะกลืนกันเลยทีเดียวนะคะ เนื้อคู่ของคุณ <laughs> นะคะ อ่ามาอีก คู่กันก็เลยนะคะ โอ้โห นี่ดาบสอดมา เดอะเอ่อราชินี นะคะ โอ้โห ไพ่ราชินีมา ไพ่ราชินีแล้วก็ไพ่ คิงดาบนะคะ อืม เป็นคน ง่ายๆสบายๆแต่ความง่ายๆสบายของคุณนั้นก็ไม่ใช่ว่าใครก็ได้ที่เข้ามาในชีวิตหรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินใดๆก็แล้วแต่คุณเป็นคนที่เลือกเยอะเลือกมากแล้วก็เป็นคนที่ เอ่อทำงานเก่งแบบชนิดที่ว่า คนคนคนไม่คิดเลยว่าเฮ้ยคุณจะมีฝีมือฝีมือที่แบบเก่งกาจขนาดนี้นะระดับควีนระดับควีนนะคะระดับราชินีระดับราชาแบบว่ามีความเก่งกล้าสามารถในสายชีพสายอาชีพการงานของคุณนะคะ เป็นคล้ายๆแบบมือ professional กันเลยทีเดียวนะคะแล้วก็คุณอาจจะเป็นคนที่แบบมีความแบบดุนิดนึงมีความแบบเป็นซาตานในร่างของนางฟ้านิดนึงก็คือแบบจะมีการดุถ้ามีลูกน้องบริวารหรือ คนให้การดูแลหรือสังคมที่คุณอยู่นะคุณจะเป็นคนแบบค่อนข้างแบบเหมือนจะดุดุนิดนึงแต่มีเสน่ห์นะคะค่อนข้างจะแบบเหมือนเป็นคนดุอะนะคะเป็นคนจริงจังเป็นคนแบบตรงไปตรงมาด้วยแล้วก็คือคุณน่ะจะได้รับสิ่งที่คุณนั้นรอมานาน นะคะนั่นก็คือความรักที่คุณรอมานานแสนนานความรักที่ ไร้เงื่อนไขหรอจริงๆนะคะรักไร้เงื่อนไขปลดปล่อยเพื่อสิ่งใหม่นะคะเพราะฉะนั้น คุณนะคะ สำหรับชาวธาตุดินนี่แม่หมอบอกได้เลยนะคะว่านี่โอ้โหเงินทองไหลมาเทมาจริงๆนะคะ ชาวธาตุดินนี้มีการปลดปล่อยกับสิ่งที่ไม่ใช่ คุณมีความลุ่มหลงนะคะคือคุณอาจจะลุ่มหลงใครอยู่หรือว่ามันมีเกณฑ์ที่ว่าคุณอาจจะแบบ เจอเจอคนคนหนึ่งที่มันทำให้คุณรู้สึกตราตรึงหัวใจ นะคะแต่แม่หมอจะบอกได้เลยว่า ความรู้สึกนี้นะคะ มันจะทำให้คุณเหมือนกับเป็นสิบแปดอีกครั้งหนึ่งเหมือนกับเป็นแบบวัยกระชุ่มกระชวยกระชากวัยอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าคุณอาจจะได้ไปเจอรักพบรักที่ที่แบบรักไร้เงื่อนไขอะนะคะคือให้ให้โอกาสกันให้เวลากันเป็นความรักที่ ถึงถึงแม้ว่าเขาเรียกว่าไม่ว่าจะเป็น long distance อยู่ความห่างไกลกัน หรือความรักยังยังไม่ได้แบบ เขาเรียกอะไรนะคะ มาอยู่ร่วมกันนะคะแต่การอนาคตข้างหน้าแม่หมอบอกได้เลยว่าคุณมีเนื้อคู่ที่ถูกใจใช่เลยนะคะนี่นะไพ่ที่แม่หมอเปิดก็เปิดก็คือไพ่รักไร้เงื่อนไขเป็นความรักที่ คุณทั้งคู่เข้าใจกัน นะคะเข้าใจกันคือ ต่างคนต่างมีความเข้าใจเอื้ออาทรต่อกันแล้วก็เป็นความรักที่ปรารถนาที่จะได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันจริงๆนะคะถ้าปราศจากอุปสรรคใดๆ ก็แล้วแต่นะคะอุปสรรคนั้นรักแท้ย่อมมาพร้อมกับอุปสรรคเสมอเพราะฉะนั้นชาวธาตุดินนะคะต้องมีความอดทนแน่นอนที่จะเกิดขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือหนึ่งถ้วยโอกาสมานะคะอย่างไรก็แล้วแต่คุณจะได้รับความรักที่ชัดเจนแล้วก็ ความรักของคุณของคุณเปรียบเสมือนการ การการเก็บเก็บเก็บหอมรอมริบอะเก็บเงินเก็บ เก็บความรู้สึกให้กันค่อยๆหยอดกันค่อยๆคุยกันไปค่อยๆก่อร่างสร้างตัวกันไปเก็บเงินบางคนนะคะคุณผู้ชายหรือคุณผู้หญิงก็มีการเก็บเงินไปสู่ขอคุณผู้ชายนะคะเก็บเงินไปสู่ขอคนรักก็ได้หรือถ้าคุณเป็นผู้หญิงเนี่ยนะคะคุณก็จะได้พบเจอกับเนื้อคู่ที่เขาทำเพื่อคุณนะคะเก็บเงินเพื่อเพื่อจะมาสู่ขอคุณอย่างนี้ก็มีนะคะขอเวลาไปเก็บไปทำงานก่อนนะก็ถึงบอกว่าเป็นรักไร้เงื่อนไขก็คือเนื้อคู่ของคุณอาจจะขอตัวขอเวลานะคะไป make money ก่อนนะคะแล้วยังไงเราค่อยมาเจอกันด้วยความรักที่มันปราศจากเงื่อนไขใดๆคือมีความเข้าใจกันนะคะเป็นความรักที่เข้าใจกันโดยที่ไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะคะมีการแบบจองตัวกันเรียบร้อยว่าเออฉันรักเธอนะเดี๋ยวเรา ไปทำหน้าที่ของตัวเองเดี๋ยวเราค่อยกลับมารักกันอะไรแบบนี้ก็มีนะคะประมาณนี้เลยเป็นความรักที่ไร้เงื่อนไขจริงๆเหมือนกับว่ามองตาก็รู้ใจนะคะเป็นเป็นสายสัมพันธ์รักที่มองตาก็รู้ใจกันนะคะว่าฉันรักเธอเรารักกันอะไรอย่างนี้นะคะ อ่ะและที่แน่ๆเงินทองไหลมาเทมาแน่นอนเพราะเนี่ยคือว่าคุณอาจจะแบบเป็นคนที่เก็บเงินเก่งไงนะคะช่วงนี้นะคะ อ่า อุปสรรคใดๆมาไม่ โอ้โหเหรียญขึ้นเพียบ นี่เห็นไหมคะ ไพ่บอกว่า คุณระมัดระมัดระวังตัวเองมากๆในเรื่องของการใช้จ่ายนะคะหรือเอ่อ อุปสรรคนานับประการนะคะไม่สามารถที่จะทำให้คุณย่อท้อได้ นะคะสิ่งนั้นมันจะผ่านพ้นไปแล้วก็เหรียญราชินีเหรียญราชินีเหรียญกับราชาเหรียญอันนี้ก็คือเอาผู้ชายกับผู้ชายแต่ว่าเป็นเหรียญนะคะก็หมายความว่าโอ้โห เงินมาเลยค่ะเงินจัดเต็มเห็นไหมคะไพ่เหรียญนี่หมายถึงความมั่งคั่งและร่ำรวยที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะคุณจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานการเงินแล้วก็เรื่องของความรักด้วยนะคะชัดเจนนะคะชัดเจนเลย นะคะเหรียญมา นี่นะคะเหรียญมา ไปค่ะโอ้โหความรักก็มาด้วยนะคะนี่นะคุณจะได้พบเจอนี่นะคะเดี๋ยวจะไปปิดประตูก่อนเลยไหมคนเขาค่ะว่าเราแบบเป็นแม่หมออะไรเงี้ย <laughs> แถวแม่บ้านแม่หมอไม่รู้จักแม่หมอเหรอคะ <laughs> ก็รู้จักบ้างไม่รู้จักบ้างนะคะหมู่บ้านนี้ก็มีคนอยู่เยอะแยะร้อยกว่าหลังคาเรือน <laughs> แม่หมอคะอย่างไรต่อชาวราศีตุลราศีกุมมังกรนะคะโอ้โหหนึ่งถ้วยราชาถ้วยโอกาสมาแล้วค่ะเนื้อคู่ของคุณอาจจะเป็นคนที่โอ้โหโดนใจคุณจริงนะเนี่ยพบรักคู่แท้ที่ถูกใจใช่เลยนะคะหน้าตาหล่อเหลาเอาการนะคะสวยงามตามท้องเรื่องนะคะเนื้อคู่ของคุณเป็นจัดว่างานดีแล้วก็พูดจาไพเราะอ่อนหวานมีเสน่ห์มากๆซึ่งตรงใจคุณนะคุณชอบคุณพูดเพราะเปล่าหรือเปล่าคะคุณชอบคนพูดอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นคนพูดคุณชอบเป็นคนพูดแล้วคุณรู้สึกสบายใจอ่ะนะคะ ชอบความมั่นคงด้วยนะคะ คุณชอบอะไรที่มันมีความมั่นคงแล้วก็ตรงไปตรงมา เช่นเดียวกับคุณเลยนะคะ แต่ในความมั่นคงตรงไปตรงมา เขาคนนี้ก็มีความอ่อนโยนอ่อนหวาน gentle กับคุณอย่างแน่นอน เนื้อคู่ของคุณมาแล้วนะคะ คุณจะได้รับความสุขสมหวังในทุกประการเลยนะคะ แต่เพียงแต่ว่าเนี่ย ในทางโลกและทางธรรม แต่คุณจะมีความสุขทางโลกก่อนนะคะ ก็คือสุขสมหวังในรสของรูปรสกลิ่นเสียงความรัก ความเสน่หาซึ่งกันและกันนะคะ มันจะมีเข้ามา แล้วก็หนึ่งเหรียญหนึ่งเหรียญสองเหรียญโอ้โห คือเงินมาเต็มหน้าตักนะคะ เพียงแต่ขอให้สู้ไว้แล้วก็ไพ่บอกให้คุณทำตัวสบายๆ ชิลๆแบบ The Fool แบบมีความสุขนะคะ ในทุกๆวัน every day every night เอาละค่ะ คุณก็จะผ่านเรื่องราว story นี้ไปได้ โอ้ just comment นะคะ หลังไพ่นั่นก็คือ ไพ่ป่าวประกาศ ป่าวประกาศนี่คืออะไร โอ้ยสิบถ้วย โอ้แม่เจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กี่ถ้วยคะเนี่ย หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดถ้วย โอ้โหแบบ เจ็ดถ้วยนี่ก็โอเคนะ โอ้โหเจ็ดถ้วยบอกบวกกับ just comment นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้น เนี่ยความสุขมาแล้วนะคะ คุณจะมีความสุขหลั่นล้ามากๆเลย มีเนี่ยมีตุ๊กตาหมี มีม้ายูนิคอร์น มีแก้วแห่งความรักแก้วไวน์ตุ๊กตา มีชิงช้าสวรรค์นะคะ แล้วก็นี่ดูสิคุณนั่งอยู่บนชิงช้าสวรรค์ โหนไปท่ามกลางป่าเขาลำเนาไพรมีพระอาทิตย์กำลังขึ้นหรือตกดินก็ไม่ทราบนะคะ มีต้นไม้ที่ร่มเย็นเป็นสุข ภูเขาสูงใหญ่ตระหง่านตา คุณจะมีความสุขละค่ะกับชีวิตนะคะสำหรับชาวธาตุดินนะคะ ที่เพียบพร้อมอุดมสมบูรณ์ โอเค เพราะนี่คือโชคชะตาของคุณ คุณจะต้องเป็น queen นะคะ เป็น queen เป็น king นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ คุณจะได้อยู่กับคนรักที่ถูกใจใช่เลย มา ขอไพ่หน่อยค่ะ ไพ่นี้นะคะอ่ะเรามาดูไพ่อะไรอ่ะ นี่นี่นี่นะคะ Oracle Card นี่นะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะเปิดให้ทุกคนเลย ทุกทุกอะไรนะ เขาเรียก แม่หมอทุก ทุก ทุกชาวราศีเลยนะคะ แม่หมอก็จะมีไพ่นี้เปิดให้เนาะ โอเคยังคะ อ่ะเปิดแล้วเหรอเอาชาวธาตุน้ำเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ อุ้ยตายเร็วจัง เดี๋ยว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 นะแม่หมอแป๊บหนึ่งเนาะ แม่หมอขอเปิดไอ้นี่ก่อนนะคะ เปิดหน้า YouTube ติดตาม ติดตามอะไร สินค้ามงคลอะไรมึงว่าใครเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะหมอมีคนส่ง ไอ จี มาหาแม่หมอแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเนาะ แป๊บหนึ่งนะคะ ชาวธาตุธาตุธาตุดินเนาะแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค เรียบร้อย <laughs> ขออภัยด้วย เดี๋ยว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 โอเค สับแล้วนะคะ คือ อะไรอะโทรศัพท์แม่หมอเป็นไร อุ้ย แป๊บหนึ่งนะคะ ขออภัยจริงๆ เดี๋ยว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  ใครส่งอะไรมามากมาย เดี๋ยวแม่หมอขอตรวจแป๊บเดียวแป๊บเดียวนะคะ อ่ะธาตุดินใช่ไหมคะ โอ้ เดี๋ยวแม่หมอแถมให้นะ สับเลยรีบสับเลยค่ะแม่หมอฮะ ขอโทษนะคะ อ่ะ ว้าย abundance oh my god ชาวธาตุดิน มั่งคั่งและร่ำรวยค่ะ ดูสิ ชาวธาตุดินคือราศีอะไรคะ พฤษภค่ะ ราศีกันย์ค่ะ ราศีกันย์นะคะ ราศีอะไรนะ มังกรค่ะ โอ้โห แบงก์ดอลลาร์มาขนาดนี้ รวย abundance นะคะ abundance เงินไหลนองทองไหลมา จริงๆนะคะ เงินทองไหลมาเทมานะคะ มีแต่ความมั่งคั่งและร่ำรวย โอ้โห นี่วางไว้ไหนคะเนี่ย นี่นะคะ โอ้โห แบงก์ดอลลาร์มาจัดเต็ม นี่คืออะไร โอ้โห นี่คุณเสี่ยงโชคนะ บางคนเสี่ยงโชคก็จะถูกลอตเตอรี่หรือถูกอะไรอะ ส่งชิงโชคหรืออะไร มันจะมีโชคฟุกๆนะคะ ได้หมดเลย และจะมีคำพูด คำพูดหวานๆ ความพูดออกจากใจจริง จะได้รับคำพูดที่มันแบบลึกซึ้งตึงใจกับเนื้อคู่ของคุณนะคะ เขาจะมาพูดให้คุณแบบ มีความสุขอะนะคะ เออ เขาจะพูดให้คุณแบบ คุณจะได้รับคำพูดที่แสนหวานและคมคายจากเนื้อคู่ของคุณ <laughs> Coming soon นะคะ โอ้โห เป็นห่วงโซ่แบบ โอ้โห แคทแจว คุณจะ คุณจะต้องตัดคนที่เป็นคามิกอะไรออกจากชีวิตคุณแน่นอนนะคะ มันมีเกณฑ์แล้วนะคะ คุณจะเลือกคนที่ใช่เท่านั้น อ่ะ ให้หมอแถมอีก โอ้โห คุณจะมีสายสัมพันธ์รักกับคนที่ โอ้โห เขาเรียกอะไรนะ คุณจะได้มีสายสัมพันธ์สวาทนะคะ กับเนื้อคู่ของคุณ จริงเลยอ่ะ นะคะ อืม ถึงเวลาที่เขาจะถอดหน้ากากออกแล้ว เขาจะยอมรับความเป็นจริงสักทีว่าเขารักหลงรักคุณมานานแสนนานนะคะ เออ อุ้ย เอาไพ่ดีๆหน่อยสิคะ ชาวธาตุดิน อ่า love call เอาละค่ะ เดี๋ยวจะมีการติดต่อสื่อสารกลับมากับคนรักนะคะ เนื้อคู่ของคุณนะคะ Express your love จะแสดงความรักให้คุณรับรู้ Message of love นะคะ ข้อความ thinking of you คิดถึงคุณมากๆ this very moment นะคะ นี่ โอ้โห จะมีการติดต่อสื่อสารกลับมาได้ออกเดทไปเที่ยวกันอะไรอย่างงี้ด้วย picture picture นะ ก็คือบางคนเนี่ยส่งรูปภาพหากันหรือว่ามีการ save รูปภาพคุณไว้ด้วยนะเนื้อคู่ของคุณหรือเปล่าใช่แน่นอน twin flame เนื้อคู่ของคุณเขาเป็น twin flame ยิ่งคุณวิ่งหนีเขาเขาวิ่งวิ่งตามนะคุณวิ่งหนีเขาสิเขาจะวิ่งตามคุณแน่นอน <laughs> passion โอเคเรียบร้อยนะคะ คุณมี passion ต่อกันและเร็วๆนี้นะคะคุณ จะได้ไป <laughs> ไปมีความสุขด้วยกันอ่ะแม่หมอแถมเนาะอีกสักใบเฮ้ยช็อกส์นี่ไง โอ้ my god โอ้ my god คือ คืออะไรคะ ไม้แบบฝ่ายสายฟ้าฟาดนะคะนี่ ด่วนทันใจนะคะอีกสักใบอ่ะแถมให้นะคะสำหรับชาวธาตุดิน shocking อ่ะเขาจะถอดหน้ากากแล้วจริงๆถอดไปเถอะนะคะ <laughs> ถอดไปเถอะ ชาวธาตุอะไร ชาวธาตุดินพฤษภกันและมังกร butterfly การเปลี่ยนแปลง นะคะไปสู่สิ่งใหม่ transform นะคะผีเสื้อนะคะใครบางคนสวมหน้ากากบอกว่าไม่รักแต่แท้จริงเขารักคุณมากๆเขาจะมาแสดงความรักให้คุณรับรู้โดยการ talk about พูดคุยนัดเจอนะคะนัดพูดนัดคุยนี่นะคะเขียนหาคุณโทรหาคุณอีเมลหาคุณนะคะต้องการพูดคุยกับคุณก็คือความรักที่จะเกิดขึ้น transform นะคะเป็นผีเสื้อ โอเคค่ะวันนี้แม่หมอไปก่อนนะคะก็ขอให้โชคดีกับความรักที่สุขสมหวังในชาวธาตุดินนะคะแถมอีกสักหน่อยอะ นี่บางคนนะคะเป็นคนรักเก่าก็จะมีเกณฑ์กลับมาหาคุณนะคะแต่คุณจะต้องการเขาหรือเปล่า นะคะแต่บอกได้เลยว่าหนึ่งในนี้มีเนื้อคู่ของคุณคู่แท้อยู่ Cupid's Arrow Have Faith Love is coming Surprise เนี่ยอย่างที่บอกความรักจะมาเซอร์ไพรส์คุณจงวิ่งหนีซะแล้วเขาจะวิ่งตามคุณ <laughs> นี่คือเคล็ดลับของชาวราศีธาตุอะไรคะเนี่ยธาตุอะไร ธาตุดินนะพฤษภกันและมังกรโอเคค่ะ ทำไมได้แบบไพ่คล้ายๆกันเลยแม่หมอแถมให้อีกใบหนึ่งอะ รักนะคุณจะถูกรักทั้งตัวและหัวใจ unconditionally love self นะคะก็คือ self love and ความรักที่ไม่มีเงื่อนไขไม่มีที่สิ้นสุดระหว่างคุณกับเนื้อคู่ของคุณเปรียบเสมือน twin flame นะคะยิ่งวิ่งหนีเขาวิ่งตามคุณนะคะจะบอกให้เลย <laughs> และที่แน่ๆ abundance นี่โอ้โหนี่นะคะดอลลาร์มาจัดเต็มนะคะเงินถุงเงินถังขนาดนี้รวยเวอร์วังกันเลยทีเดียว เอาละค่ะวันนี้แม่หมอไปก่อนนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับ เอฟ ซี ที่น่ารักชาวราศีธาตุดิน บายค่ะ